สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ใน channel ของต้นยูสคาร์ทุกท่านนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับ เราอยู่กันที่เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ โชว์รูมรถมือ 2 คุณภาพเกรด A ต้นยูสคาร์รถยนต์มือ 2 คุณภาพเกรด A วันนี้เอารถกระบะ 4 ประตูคัดเกรด A มานำเสนอมารีวิวกันอีกแล้วสำหรับค่ายนิสสันนะครับ เจ้า Nissan Navara NP 300นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.5 EL Auto เป็นตัว Caliber ยกสูง 4 ประตู หรือตัว Double Cab นั่นเอง ราคาเปิดตัวของเขารุ่นนี้อยู่ที่ 900,000 กว่าบาทนะครับ วันนี้ใช้งานไป 140,000 กว่าโล ราคาตั้งขายอยู่ที่ 489,000 บาทเท่านั้น คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างมากๆสำหรับคันนี้ สีน้ำตาลนะครับ มาพร้อมกระบะ 4 ประตูนะครับ เป็นตัว Caliber ยกสูงมาพร้อมเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ book service ครบนะครับผมกุญแจเป็น Keyless Smart Entry นะครับล้อแม็กนะครับ ใส่ล้อแม็กดำมาให้ นี่ครับ รายละเอียดสวยงามมากๆครับคันนี้สีน้ำตาลสวยๆเลยนะฮะใครที่กำลังมองหารถกระบะมือ 2 คุณภาพเกรด A เอาไว้ใช้งานนะครับ Nissan Navara NP 300 2.5 EL นะครับเป็นตัว Double Cab Auto นะฮะหรือตัว Caliber ยกสูง วันนี้เป็นโอกาสเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าอีกรุ่นหนึ่งนะครับรายละเอียดคันนี้จะสวยงามขนาดไหนมาดูกันเลยนะครับ นี่ครับด้านหน้าของเขาคันนี้เป็นโฉมปี 2014 นะครับเป็นโฉมปี 2014 ราคาเปิดตัวของเขาก็อยู่ที่ 900,000 กว่าทีเดียวนะฮะวันนี้ราคาหายไปเป็นครึ่งเลยนะครับเหลือเพียงแค่ 489,000 นะไมล์แท้ไมล์เดิมๆ 140,000 กิโลด้านหน้าของเขากระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับเป็นโครเมียมตะแกรงนะครับเป็นตะแกรงออกสีบรอนซ์เงินนะฮะบรอนซ์เทาสวยๆเลย ชุด headlight โปรเจคเตอร์มาพร้อม Daytime Running Light ไฟสปอตไลท์มาครบเลยนะครับคันนี้ สวยงามน่าใช้มากๆนะครับใครที่ตามหารุ่นนี้อยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับรถกระบะน่าใช้มากครับราคาประหยัดด้วยนะครับ 489,000 จาก 900,000 กว่านะครับล้อแม็กคันนี้เขาใส่ล้อแม็กดำมาให้นะครับซีรีส์ยางก็ 265/60 ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับ นี่ครับสวยงามน็อต 6 รูนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะฮะคันนี้ ส่วนชายบันไดข้างของเขานะฮะก็เป็นชายบันไดข้างสีดำตัดด้วยสีเงินนะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะ 2.5 DDTI VGS Turbo กระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียม มาพร้อมไฟเลี้ยว LED นะสามารถพับเก็บพับปรับระบบไฟฟ้าได้นะครับกุญแจเป็น Keyless Smart Entry นะครับแล้วก็ กระจกติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับขอบคิ้วกันสาดดำนะมีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ตัวรีดน้ำฝนเป็นตัวโครเมียมนะครับบริเวณขอบประตูสวยงามเดิมๆนะครับ นี่ครับคันนี้น่าใช้มากๆนะครับราคาย่อมเยาด้วย 485,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจวันนี้มีเข้ามาใหม่ 1 คันนะอย่าพลาดเชียวนะครับพลาดเสียดายแย่ๆเลยคันนี้นะครับ 265/60 R18 นะตัวล้อแม็ก นี่ครับมาพร้อมยางโอตานินะครับ ดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับดิสเบรกหน้าดัมหลังนะครับรถสวย คันนี้ติดตัว roll bar sport มาให้เรียบร้อยนะครับ สวยงาม นะครับ สติกเกอร์ Caliber ต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะฮะด้านท้ายกระบะเจ้าของเดิมเขาใส่เป็น roller มาให้นะปิดฝาท้ายแบบนี้ เท่สวยงามนะครับนี่ครับ ส่วนด้านท้ายของเขาโลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะ NP 300นะครับ NAVARA นะครับ EL นะครับกล้องมองหลังมีมาให้ครบโลโก้นิสสันโครเมียมมีตัวล็อกกุญแจฝาท้ายด้วยนะครับแล้วก็มือจับเป็นโครเมียมกระทัดรัดนะครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวชายบริเวณขอบกระบะนะครับก็คล้ายๆสปอยเลอร์แบบนี้นะฮะมีมาให้นี่ครับ สวยงามเท่มากๆเลยนะฮะ เป็นตัว4ประตูนะครับ น่าใช้งานมากๆคันนี้ใครหาอยู่นะครับวันนี้วันที่ 22 นะครับ 22 กันยายนเวลาประมาณ 5 โมงละ 5 โมงเย็นนะครับคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับเพิ่งอาบน้ำนะครับเพิ่งทำความสะอาดเรียบร้อยวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับรถสวยๆมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะครับด้านหลังบริเวณกันชนท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้2จุดซ้ายขวา นี่ครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะฮะตัวท็อปสุดจะเป็นตัว VL นะครับคันนี้จะเป็นตัว EL นะครับ 2.5 EL Auto นะครับราคาเปิดตัวเขาเปิดตัวไป 900,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับวันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 489,000 บาทเท่านั้นใครสนใจรีบเลยนะฮะช้าไม่ทันแน่นอนคันนี้ นี่ครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับตัวไฟท้ายเดิมๆใสๆเลยนะฮะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับใสกิ๊ก นี่ครับไฟท้ายใสกิ๊กเลยนะฮะไม่มีแตกไม่มีร้าวสวยๆเลยสีสวยมากคันนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นสีน้ำตาล นะครับสวยหรูดูดีด้วยนะฮะสีน้ำตาลตัดกับตัวล้อแม็กดำได้ลงตัวมาก นี่ครับ สวยงามนะครับ ตัว roll bar สปอร์ตมาให้ครบเลยนะฮะพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็ตัว roller ที่เป็นตัว roller แปะท้ายกระบะตรงนี้นะครับผมนี่ครับ มีตัวล็อกให้ด้วยนะครับติดมาให้เรียบร้อยจากเจ้าของเดิม ซ้ายขวาสติกเกอร์ Caliber ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ สวยมากครับคันนี้ล้อแม็กดำนะครับขนาด 18 นิ้ว นี่ครับ สวยงามนะฮะตัว roll bar ตรงนี้ก็จะมี ตัวหนังสือคำว่า Carryboy อยู่ด้วยนะฮะติดมาจากเจ้าของเดิมให้เรียบร้อยเป็นโครเมียมตรงนี้สวยงามนะครับแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ใครสนใจไม่ควรพลาดเลยคันนี้สวยจริงๆนะครับเพิ่งได้มาวันนี้เลยนะฮะ เพิ่งได้มาวันนี้เลยล่าสุดนะครับ นี่ครับตัวโลโก้ตัวหนังสือต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะชายบันไดข้าง คงรูปสมบูรณ์นะครับใหม่กิ๊กไม่มีบิดงอ ล้อมงล้อแม็กนะครับไม่มีรอยถลอกนะฮะหน้าล้อ นะครับ เดิมๆเลยนะครับ นี่ครับมือจับโครเมียมเดิมแท้โรงงานนะกุญแจ smart keyless นะฮะปุ่มกดเปิดปิดรถซ้ายขวาอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับมือจับโครเมียมแท้นะครับแล้วก็ตัวขอบคิ้วรีดน้ำฝน อยู่ครบนะฮะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวคิ้วกันศาสตร์นะครับ ครบเลยนะครับคันนี้สวยงาม นะครับเสรีไทย 64 สุดซอยมีนบุรีกรุงเทพใครอยากจะเข้ามาดูรถจริงนะครับหรือว่ามาทดลองขับโทรหาผมได้เลย 095-056-6926 ต้นยูสคายินดีต้อนรับนะครับเสรีไทย 64 สุดซอยมีนบุรีกรุงเทพขวามือนะครับวันนี้เราได้มาใหม่ 1 คันกระบะออโต้นะครับเป็นตัว 2.5 EL นะครับเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับเป็นตัว Double Cab นะครับ Caliber ยกสูงนี่ครับสวยๆนะฮะสนใจต้องรีบเลยคันนี้มาไวไปไวแน่นอน นะครับรถสวยคุณภาพเกรด A นะโครงสร้างภายนอกเดิมๆสวยๆเลยสีมาเต็มใสปิ๊ง นะครับคันนี้กระจังหน้าเดิมไฟหน้าเดิมโครงสร้างเดิมๆนะครับ book service อยู่ครบนะครับคันนี้ นี่ครับ ราคา 489,000 บาทเท่านั้นนะครับจากราคาเปิดตัว 900,000 กว่านะใช้งานไป 140,000 กว่าโล นะครับน่าใช้มากๆนะครับผู้หญิงก็ใช้ได้ พอเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็เป็นตัว Caliber ยกสูงด้วยวิสัยทัศน์การขับขี่ดีนะครับสีสวย ดูเงาดูหรูมากนะครับสีน้ำตาลตัดกับตัวล้อแม็กสีดำได้ลงตัวมากๆนะครับคุณภาพรถเกรด A พรีเมียมวันนี้มาอัปเดตให้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคอกระบะ 4 ประตูอยากจะเอาไปใช้งานในราคาประหยัด นะครับได้รถคุณภาพเกรด A ไปใช้งานในราคา 489,000 บาท นี่ครับ 4 ประตูออโต้ ปี 2014 เลขไมล์ 140,000 เราไปดูรายละเอียดภายในกันต่อเลยว่าภายในของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคันนี้ ไปครับไปดูภายในกันเลย นี่ครับ ภายในของเขาก็เป็นคอนโซลสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังดำด้วยนะครับ ภายในนะฮะ ภายในเป็นเบาะหนังดำนะครับ แล้วก็มาพร้อมเกียร์ออโต้ นี่ครับ เกียร์ออโต้สวยๆเลยคันนี้ นะครับ เรียกว่าสวยใสใสกริ้ง นะครับ เลขไมล์ก็ใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ 140,000 กว่าโล นี่ครับ 141,248 กิโลเมตรนะครับ ภายในสวย นะครับ คอนโซลสีดำ แผงประตูก็จะเป็นดำ แล้วก็ตัดไปด้วย นะครับ บริเวณตัวพนักพิงจะเป็นตัวสีเงิน silver สวยงาม นี่ครับหรูหรานะครับ ให้ความหรูหรานะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะครับ body ภายในค่อนข้างจะกว้างนะครับ แล้วได้เกียร์ออโต้มาด้วยนะครับคันนี้โอ้โห ครบเลยนะครับ เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ เป็นดีเซล 163 แรงม้ากำลังเหลือๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ มีแอร์หลังให้ด้วย นี่ครับ มีแอร์หลังให้เรียบร้อย เบาะหนังดำนะครับ ดูหรูสปอร์ตลงตัวมากๆคันนี้ ดูแลรักษาง่ายนะครับ เบาะหนังดำแล้วก็ตัวพื้นนะครับเขาใส่พื้นพรมกระดุมเข้ารูปมาให้ทั้งคันเลย นี่ครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถ ส่วนตัวเพดานก็สวยสะอาดใส นี่ครับ เพดานสวยสะอาดใสนะครับ คุณภาพรถเกรด A มาให้อีกแล้ววันนี้นะครับ เรียกว่าเกรด A บวกๆเลยนะครับ เป็นเกรด A พรีเมียมเลยคันนี้ นะครับ 2.5 EL นะครับเป็นตัว Caliber 4 ประตู ปี 2014 นะครับ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ 489,000 บาทเท่านั้น นะครับ รถคุณภาพเกรด A ใช้งานเดิมๆนะครับ สวยงามเดิมๆเลยคันนี้นะฮะ เดี๋ยวลองไปสตาร์ทรถนะครับ ดูหน้าปัดเดินใหม่กันหน่อยนะครับคันนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับใส่ตัวล็อกเทคมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวแป้นเบรกนะครับ แป้นคันเร่งเดิมๆเต็มๆนะครับ นี่ครับภายในสวยนะครับ ไม่มีสนิมขึ้นไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอน หัวเกียร์สวยใสนะครับ นี่ครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเกียร์ออโต้7 speed นะครับ มาพร้อมหน้าจอ DVD นะฮะเครื่องเสียงนะฮะเป็นของ Kenwood กล้องมองหลังครบนะครับ กล้องมองหลังครบ นี่ครับ แล้วก็มาพร้อมกุญแจ Keyless Smart Entry นะครับ แล้วก็ปุ่ม Engine Start อ่ะลองมาสตาร์ทกันเลยนะครับ ตรงนี้นี่ครับ กดไปหนึ่งครั้ง เรียบร้อยนะครับนี่ครับ ตัวจอกราฟิกต่างๆ สวยนะครับ เป็น 3D 3 มิตินะครับนี่ครับ ตัวจอกราฟิกเป็น 3 มิติ แล้วก็เลขไมล์ก็ใช้งานเดิมๆไปตามผมแจ้งเลย 140,000 โลนะครับ รถปี 2014 นะครับ Nissan Navara NP 300 2.5 EL นะครับ เป็นตัว Caliber 4 ประตู นี่ครับได้เกียร์ออโต้มาด้วยสวยงามมากๆเลยนะครับคันนี้ นี่ครับเกียร์ออโต้นะครับสวยงาม บริเวณคอนโซลเกียร์นะครับหัวเกียร์หุ้มหนังก้านเกียร์เป็นโครเมียมสวยงามนะครับขอบเกียร์ครอบเกียร์เป็นโครเมียมแล้วก็ตัดไปด้วยดำเงานะครับมีสีเงินแทรกบริเวณขอบอีกทีหนึ่งสวยงามมากๆเลยคันนี้หน้าจอ DVD กล้องมองหลังเครื่องเสียงคันนี้เป็นของ Kenwood นะครับ กล้องมองหลังมาครบเลยคันนี้นะครับพร้อมเซ็นเซอร์ด้วยนะ ไม่ใช่มาแค่กล้องนะครับมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนี่ครับ มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนมาให้ด้วยนะครับคันนี้สวยงาม พวงมาลัยนะครับแน่นอนครับ เป็น multifunction เต็มรูปแบบเลยนะฮะ cruise control ต่างๆมาครบเลย นะครับเชื่อมต่อบลูทูธรับคำสั่งเสียงได้พวงมาลัยหุ้มหนังสวยงามนะครับแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยคู่หน้า นะครับสวยงามคันนี้ นี่ครับ power outlet มาครบด้านล่างนะครับแล้วก็ตัว USB ที่ใส่ของต่างๆนะครับไฟฉุกเฉิน นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวไฟส่องสว่างเป็น LED นะครับที่ใส่แว่นตามาครบเลย นี่ครับ สวยงาม น่าใช้มากๆคันนี้นะครับ บังแดดมีมาให้นะครับ มีไฟให้ด้วยมีกระจกมีไฟให้ด้วยนะครับ ซ้ายขวามีไฟเหมือนกันนะครับเดิมๆนะครับอุปกรณ์เดิมๆคู่ตัวอยู่ครบหมดนะครับคันนี้ แล้วก็คอนโซลสวยนะครับตรงนี้จะเป็นที่วางของใส่ของกระจุกกระจิกวัตถุมงคลต่างๆนะครับแล้วก็มีตัว power outlet ให้ตัวหนึ่งนะครับคอนโซลสวย นะครับตรงนี้จะเป็นลำโพงนะครับซ้ายขวา นี่ครับคอนโซลสวยมากแอร์เย็นฉ่ำ นะครับแล้วได้เกียร์ออโต้ด้วยนิสสันนาวาร่าคันนี้ราคาประหยัดด้วย 489,000 บาทเท่านั้นนะครับ book service มาครบ นี่ครับ book service มาครบนะฮะคันนี้ ดูนะครับนี่ครับ book service ครบเลยนะครับคันนี้ใครได้ไปไม่ต้องกังวลเลยรถประวัติดีเข้าศูนย์ตลอด นะครับรถประวัติดีเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับผมคันนี้ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับกอนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับกอ นี่ครับสวยงาม นะฮะเพิ่งได้มาวันนี้เลยนะครับวันนี้วันที่ 22 นะครับกันยายนเวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆนะครับมาอัปเดตคันนี้เข้าใหม่นะครับเลขไมล์ใช้งานไป 140,000ตัวนิสสันนาวาร่านะครับมาพร้อมปุ่ม Engine Start ครบเลยพวงมาลัย multifunction สวยงามมากๆคันนี้ สีน้ำตาลนะครับตัวเพจนะครับเดิมๆเลยนะฮะเพจเดิมเขาอยู่ครบเลย นะครับตามซอกตามหลืบต่างๆก็เดิมๆนะครับ ให้ดูกันนะครับนี่ฮะตามซอกนะ scuff plate ต่างๆตามซอกต่างๆสติ๊กเกอร์ความดันลมยาง อยู่ครบหมดนะฮะนี่ตามซอกตามมุมต่างๆเดิมๆเลย นี่ฮะ นี่ครับดึงให้ดูเลยนะฮะ ดึงยากนิดนึงนะฮะตรงนี้ โอ้โหแน่นเลยนะฮะตรงนี้ เขาเรียกว่า ยางแน่นเลยตรงนี้ นะฮะยางแน่นๆเลย จะดึงให้ดูเม็ดอาร์คนะฮะสวยงามขนาดไหนดูกันนี่ฮะ นี่ครับโหเม็ดอาร์คสวยเดิมนะฮะอยู่ครบหมด นะครับเม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบนะฮะตัวนี้คือเม็ดอาร์คที่ใช้หุ่นยนต์นะ robot ในการอาร์คแผ่นเหล็กประกบกันนะครับนี่ฮะ เม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบนะครับไม่มีการตัดต่อ นะฮะขอดับเครื่องก่อน ปึ๊บนี่ครับ ให้ดูทุกบานเลยนะครับ นี่ฮะให้ดูทุกบานเลยโอ้โหแน่นมากครับคุณผู้ชมอันนี้ไม่ได้โม้นะฮะแน่นจริงๆนี่พยายามดึงนะครับให้ดู นะครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับแน่นๆเลยโอ้โห นี่ฮะ เม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบโอ้โหสวย นะครับชัดเจนนะครับเม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบ สวยชัดเจนนะครับนี่ฮะ ดึงยังไงก็ชัดนะครับ นี่ครับ ไปดูฝั่งนู้นกันเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้นต่อ นะครับรีวิวแบบชัดเจนนะฮะตรงไปตรงมา รถยนต์มือสองคุณภาพคัดเกรดนะครับวันนี้เราเอามานำเสนอเป็นตัวกระบะ4ประตูของค่ายนิสสันใครตามหารุ่นนี้อยู่นะครับวันนี้นะครับเป็นการ ตัดสินใจเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งในการซื้อหารถมือสองคุณภาพเกรด A เอาไว้ใช้งานสักหนึ่งคัน นี่ครับ วันนี้มานำเสนอ Nissan Navara นะตัว NP 300 2.5 EL นะครับเป็นตัว Double Cab หรือตัว Caliber ยกสูง โอ้โหแน่นจริงๆนะครับ4ตัวนะฮะแน่นตึกเลยนะครับคันนี้ แน่นมาก อ่ะ ครับ นี่ครับเม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบหมดนะฮะนี่ครับสวยๆวิ้งวิ้งเลยนะฮะ เรียกว่าสวยวิ้งเลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบหมด นี่ครับ สวยเนียนกริบ นี่ฮะสวยเนียนกริบเลยนะครับเม็ดอาร์คสวยๆนี่ครับ ดึงยังไงก็สวยก็ชัด นะครับเม็ดอาร์คนี่ครับ นี่ฮะ อ่ะอีกบานหนึ่ง ไหนๆก็ดูแล้วดูให้หมดนะครับนี่ครับ อ่ะ พยายามดึงตรงมุมนะครับจะดึงง่ายหน่อยนะครับนี่ครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบโอ้โหสวยกริบ นะครับเม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบ นี่ฮะ สวยๆเลย นะครับคันนี้ใครสนใจต้องรีบเลยนะครับ สวยๆขนาดนี้นะฮะสนใจต้องรีบเลยนะฮะใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ 489,000 บาทเท่านั้น ตัวนิสสันนาวาร่านะครับเป็นตัว NP 300นะครับ Double Cab นะครับเป็นตัว Caliber 4 ประตูเกียร์ออโต้ด้วยนะครับปี 2014 ราคาเปิดตัวเขา 900,000 กว่า วันนี้ใช้งานไป 140,000 กว่าโลนะครับรถเดิมสวยเดิมนะฮะราคาอยู่ที่ 489,000 บาทเท่านั้นใครสนใจคันนี้ต้องรีบเลยนะฮะใครช้าไม่ทัน นี่ครับสวยเดิมทุกมุมมองนะครับคันนี้ ล้อสวยนะฮะเขาใส่ล้อดำมาให้คันนี้นะเติมลมยางไนโตรเจนด้วยนะครับคันนี้เจ้าของดูแลรักษาอย่างดีภายในสวยสะอาดตาสะอาดสะอ้านนะฮะได้พรมกระดุมแอร์หลังมีให้เบาะหนังดำนะครับคอนโซลดำดูแลรักษาง่าย นะครับแล้วก็ ตัวรถสีน้ำตาลนะครับดูหรูหรามากพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมเกียร์ออโต้ นี่ครับเลขไมล์ก็ 140,000 โลเดิมๆไม่มีกลับกอนะครับเดิมๆไม่มีกลับกอ นี่ครับเกียร์ออโต้นะครับพื้นผิวเกียร์ยังสวยงามเลยนะครับคันนี้ไม่มีถลอก นะครับหัวเกียร์ไม่มีถลอกครับ สวยมากคันนี้ใครสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ 095 056 6926 ครับ คอนโซลสวยนะฮะมาเต็มเลยคันนี้ ย้ำนะครับคันนี้ราคาเพียงแค่ 489,000 บาทเท่านั้น นะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยเดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องโชว์ห้องเครื่องกันเลยนะฮะสวยๆ ไปดูห้องเครื่องกันเลยครับ นี่ครับกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับไม่มีการเปลี่ยนกระจกนะฮะโลโก้นิสสันอยู่ครบ นะครับ กระจกมองข้างก็พับปรับระบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ หลังคาให้ดูหลังคากันหน่อย นี่ฮะหลังคาก็เดิมๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัว EL นะครับถ้าเป็นตัว VL นะฮะหลังคาจะเป็นตัว Shark Fin นะครับครีบฉลามคันนี้เป็นตัวรองท็อปก็เกือบท็อปแล้วนะฮะคันนี้ ราคาเปิดตัวไป 900,000 กว่านะครับ วันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 489,000 บาทนะครับน่าใช้มากๆสำหรับรุ่นนี้ ใครสนใจรีบเลยนะฮะติดต่อเข้ามาด่วนเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องคันนี้กันครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับไปยนโฉมความสวยงามความเดิมของตัวห้องเครื่องคันนี้กัน เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด 2.5 ลิตรนะครับ163 แรงม้า เกียร์ออโต้รู้สึกจะเป็น 7 สปีดนะครับถ้าจำไม่ผิด นี่ครับ เกียร์ออโต้ 7 สปีดนิสสันนาวาร่า NP 300 2.5 EL ออโต้นะครับ163 แรงม้าคันนี้นะครับเครื่องยนต์ใหม่กิ๊กเลยนะฮะดูสภาพเครื่องยนต์ นะฮะนี่ครับ ตัวหม้อเบรกปั๊มเบรกต่างๆนะครับอยู่ครบนะครับนี่ฮะ กรองอากาศนะครับ คานหน้าหม้อน้ำโอ้โหเดิมๆเลยนะสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างอยู่ครบหมด นะครับนี่ฮะสวยๆเลย นะครับชัดๆนะครับนี่ฮะคานหน้าเดิม นะครับ คานหน้าเดิม mark สีโรงงานต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ แบตเตอรี่นะครับก็ปี 64 นะครับแบตเตอรี่ปี 64 นะครับเป็นตัว GS แบตเตอรี่เป็นแบตแห้งนะครับวันที่ 5 เดือน 11 ปี 64 นะครับ แก้มนะครับให้ดูนะครับไม่เคยถอดนะครับ นะฮะ แก้มซ้ายแก้มขวาน็อตเดิมนะครับไม่เคยถอดรวมถึงน็อตฝากระโปรงนะครับคันนี้ก็สวยกิ๊บเลยเนียนกิ๊บนะครับไม่เคยถอดนะฮะรถเดิมเรียกว่าสวยเดิมน็อตไม่มีขยับนะฮะนี่ครับ แก้มเดิมน็อตฝากระโปรงเดิมซีลเดิมโรงงานอยู่ครบหมด นะครับสวยเดิมๆเลยแผ่นกันความร้อนนะฮะสมบูรณ์อยู่ครบหมด นี่ครับ ดูฝากระโปรงเต็มๆนะฮะนี่ครับ แผ่นกันความร้อนสมบูรณ์นะฮะอยู่ครบหมดนะครับคันนี้ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบนะฮะ เม็ดอาร์คครบสวยเดิมนะฮะเม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบ นี่ครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบนะครับสติกเกอร์มอกนะครับ นี่ครับเพิ่งล้างแอร์ไปด้วยนะครับสติกเกอร์ล้างแอร์ยังอยู่เลยนะฮะตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับโช้คตัวเหล็กค้ำยัน ก็เดิมๆนะฮะแก้มฝั่งนี้นะครับก็เดิมๆเช่นกัน ดูนะครับนี่ฮะแก้มเดิมๆเลยนะฮะ น็อตเดิมนะครับ นี่ครับ น็อตฝากระโปรงก็เดิมสนิทเลย นะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขันตัวโค้ดต่างๆตรงนี้ตรงก้านตรงนี้ยังอยู่ครบเลย นี่ครับตัวโค้ดตรงก้านฝากระโปรงอยู่ครบซีลเดิมโรงงานโอ้โห คันนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ สมบูรณ์แบบคันนี้นะฮะเรียกว่ารถสวยเดิมนะฮะรถบ้านสวยเดิมน็อตไม่มีขยับ เอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะสวยเดิมน็อตไม่มีขยับ Nissan Navara NP 300 2.5 EL นะเป็นตัว Double Cab Caliber Auto นะครับ4ประตูยกสูงปี 2014 นะครับราคา 489,000 บาทเลขไมล์แท้เดิมไม่มีกลับกอวิ่งไป 100,000 กว่านะครับ 140,000 โล ใครสนใจคันนี้สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาด่วนเลยนะฮะสนใจรีบด่วนเลยนะครับ 095 056 6926 นะครับวันนี้ รถเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับสีสวยมากครับคันนี้เป็นสีน้ำตาลภายในดำนะครับ ล้อแม็กดำนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED Daytime Running Light มาครบเลยไฟสปอตไลท์มาครบนะครับสวยกิ๊บนะครับสีเงามากคันนี้นะครับใครสนใจรีบเลย นะครับมีคันเดียวจริงๆนะครับสวยขนาดนี้ไม่จองไม่ได้แล้ว นะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนลูกค้าต่างจังหวัดสามารถโอนจองล็อกรถเพียง 5,000 บาทและเตรียมเอกสารรอจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่เลยนะครับพอเรื่องผ่านและอนุมัติแล้วสามารถเดินทางเข้ามารับรถจริงได้นะครับหรือว่าจะเป็นรถสไลด์ออนไปส่งที่หน้าบ้านท่านก็ได้นะครับผมขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Nissan Navara NP 300นะครับเป็นตัว Double Cab นะ 2.5 EL Calibre ปี 2014 นะครับไมล์140,000สีน้ำตาล สวยเดิมน็อตไม่มีขยับ ราคา 489,000 บาทเท่านั้นนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พร้อมกับเจ้านิสสันคันนี้นะครับ สนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทรศัพท์และช่องทางการติดต่อทิ้งมาให้เรียบร้อยแล้วท้ายสคริปต์สามารถเลื่อนไปดูได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 095 056 6926 ครับ ID Line และลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับ คลิกเข้าไปเพิ่มเพื่อน แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ส่งข้อมูลเพิ่มเติมกับทางไลน์ได้เลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ